ถึงพลไพร่ใจกล้าและสามารถ ก็มิอาจรบให้มีชัยได้ หากขาดการหมุนเนื่องเครื่องปัจจัย ทรงกำลังบำรุงให้ได้ทันการ กรมพลาธิการทหารอากาศ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2457 ในชื่อของกิจการพลาธิการที่เกี่ยวข้องกับการบิน ซึ่งได้มีการยกระดับฐานะเรื่อยมา จนกระทั่งถูกยกฐานะให้เป็นกรมพลาธิการทหารอากาศ ในวันพุธที่ 22 กันยายน ปีพุทธศักราช 2491 ขึ้นตรงกับกองทัพอากาศ ซึ่งถือให้วันเดียวกันนี้ เป็นวันสถาปนากรมพลาธิการทหารอากาศอย่างเป็นทางการมากว่า 73 ปี โดยมีวิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่มุ่งสู่ความเป็นหน่วยงานชั้นนำด้านพลาธิการและพัสดุ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และบุคลากรที่มีคุณภาพ ภายใต้การบังคับบัญชาของพลอากาศตรีสรสิทธิ์ กิรติพล เจ้ากรมพลาธิการทหารอากาศ นาวาอากาศเอกอนันต์ผาสุข รองเจ้ากรมพลาธิการทหารอากาศ และนาวาอากาศเอกฉัตรชัยแก้วประยูร เสนาธิการกรมพลาธิการทหารอากาศ กรมพลาธิการทหารอากาศ มีหน้าที่วางแผน การปฏิบัติอำนวยการ ประสานงาน ติดตาม กำกับการ พัฒนา และดำเนินการเกี่ยวกับกิจการด้านพลาธิการ การโภชนาการ และบริการ และการพัสดุพลาธิการ จัดการความรู้ ควบคุม ประเมินผล และตรวจตรากิจการในสายวิทยาการด้านพลาธิการและพัสดุ อีกทั้งมีส่วนร่วมในการให้บริการช่วยเหลือประชาชนในด้านการบรรเทาสาธารณภัย และภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ อย่างเต็มความสามารถ ปัจจุบันมีกำลังพลจำนวนทั้งสิ้น 906 คน แบ่งออกเป็น นายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวน 186 คน นายทหารชั้นประทวนจำนวน 349 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 90 คน และพนักงานราชการจำนวน 281 คน โดยให้การสนับสนุนหน่วยงานที่ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน 1. งานด้านพลาธิการ มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดเลี้ยง การจัดเลี้ยงรับรอง การโภชนาการ การจัดสถานที่ในพิธีการต่างๆ ทั้งในและนอกกองทัพอากาศ สนับสนุนกิจการด้านพลาธิการและพัสดุอุปกรณ์ให้หน่วยนอกกองทัพอากาศตามที่ได้รับมอบหมาย เก็บรักษา สะสม พัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการจัดเลี้ยงรับรองและจัดการสถานที่ 2. งานด้านพัสดุพลาธิการ มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดหา จัดซื้อ จัดจ้าง แลกเปลี่ยน เช่า ควบคุม และจำหน่ายเบิกจ่าย ตรวจสอบ ยืม สะสม และบริการพัสดุพลาธิการ 3. งานด้านการโรงงาน มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการซ่อม สร้าง ผลิต ประกอบ ติดตั้ง ดัดแปลงแก้ไขพัสดุพลาธิการ และบริภัณฑ์ รวมทั้งประสานการซ่อมบำรุงกับหน่วยงานภายในและภายนอกกองทัพอากาศ 4. งานด้านวิทยาการ ฝึกศึกษา วิจัย และตรวจทดลอง มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการค้นคว้า รวบรวมข้อมูลข่าวสาร กำหนดมาตรฐานหลักเกณฑ์ แผนแบบ ตรวจทดลอง จัดทำระเบียบควบคุม ประเมินผล จัดทำสถิติวิเคราะห์ เผยแพร่วิทยาการ กับมีหน้าที่จัดการความรู้ บริหารการฝึกและการศึกษา บริหารกำลังพลและตรวจตรากิจการในสายวิทยาการเหล่าทหารพลาธิการ และเหล่าทหารพัสดุ ภายใต้การทำงานเพื่อมุ่งสู่การบริการที่เป็นเลิศ กรมพลาธิการทหารอากาศยังได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกด้าน ตามแนวคิดในด้านอาคารและสถานที่ให้มีความทันสมัย พร้อมใช้งานตามระดับมาตรฐานสากลในทุกสถานการณ์ สอดรับกับการพัฒนาระบบงาน ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่สามารถเชื่อมต่อทุกหน่วยงาน ภายใต้กรมพลาธิการทหารอากาศให้ง่ายต่อการเข้าถึง และปลอดภัยในทุกมิติ ทั้งในด้านไซเบอร์ ชีวิตและทรัพย์สินของทางราชการ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ทั้ง 4 หลักสูตร หลักสูตรการจัดเลี้ยงและการจัดสถานที่ หลักสูตรการจัดการพัสดุ หลักสูตรการซ่อมบำรุง หลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ เพราะทุกคนคือปัจจัยสำคัญ ที่จะนำกรมพลาธิการทหารอากาศบรรลุภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศในการเสริมสร้างขีดความสามารถ การสนับสนุนและบริการ เพื่อก้าวไปสู่การเป็นองค์กรที่มุ่งสู่ความเป็นหน่วยงานชั้นนำด้านพลาธิการและพัสดุ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และบุคลากรที่มีคุณภาพ และเป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคต่อไป